มีอะไรว่าต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าถ้าไม่ยึดถือความเปลี่ยนแปลงของสังขารว่าเป็นของเราก็ไม่เป็นทุกข์ข้อนี้เขาแย้งว่าแม้ไม่ยึดถือสังขารก็เป็นทุกข์อยู่ตามธรรมชาตินี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
เนี่ยเขากล่าวอย่างเอามารวมกันเสีย ทุกข์ตามธรรมชาติ กับทุกข์เพราะเกิดกิเลสเนี่ยเขาเอามารวมกันเสีย ยึดถืออะไรเป็นตัวตนก็มีความทุกข์เพราะความยึดถือ ส่วนที่สังขารเป็นทุกข์เช่นว่าเจ็บไข้เป็นตายอยู่ตามธรรมชาตินั่นมันก็เป็นความทุกข์อีกความหมายหนึ่ง ถ้าเราไม่ยึดถือความทุกข์นั้นมาเป็นความทุกข์ของเรามันก็ไม่มีเหมือนกัน นั่นความทุกข์ชนิดไหนก็ตามจะเป็นทุกข์ขึ้นมาได้เพราะเราไปยึดถือ เอามาเป็นของเรา ความเปลี่ยนแปลงของสังขารนี่มีความหมายมากนะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายการอะไรต่างๆนี่เป็นความเปลี่ยนแปลงของสังขารทั้งนั้น พอไปรับเอามาเป็นของเราด้วยจิตที่มันโง่ จิตมันโง่ไปเอามาเป็นของเราคือของจิตนั่นเองมันก็เป็นความทุกข์ ยึดถือที่ไหนก็เป็นทุกข์ที่นั่น เพราะยึดถือนั่นมันต้องหนักเพราะการยึดถือนั้น แต่ถ้าไม่ยึดถือมันก็ไม่มีความทุกข์เลย ความทุกข์ตามธรรมชาติไม่ยึดถือก็ไม่เป็นความทุกข์เลย เธอจำไว้ว่าไม่ว่า อะไรหมดแต่ถ้าไม่ยึดถือมาเป็นของตนแล้วจะไม่เป็นความทุกข์เลย ที่ว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์นั่นเพราะมันโง่ไปเอาความเกิดความแก่ความตายมายึดถือว่าเป็นของตนนั่น ถ้าไม่ยึดถือว่าเป็นของตนมันก็ไม่เป็นทุกข์ เป็นพระอรหันต์แล้วร่างกายมันก็ยังแก่ยังเจ็บยังตาย แต่ท่านไม่เอาไอ้แก่เจ็บตายนั่นมาเป็นของท่านท่านจึงไม่เป็นทุกข์ เนี่ยเป็นหลักที่สำคัญที่สุดที่จะควรรู้ไว้ ที่จะควรรู้ไว้ว่าอย่าไปยึดถือข้าว ถ้าไปยึดถือข้าวมันก็จะต้องเป็นทุกข์ทันที ไม่ว่าตามธรรมชาติหรือว่าไม่ใช่ธรรมชาติ เหมือนกับว่ามือของเรานี่ถ้าไปหิ้วอะไรเข้ามันก็หนักทันที มือนี่ไปถืออะไรเข้ามันก็หนักทันที อย่าไปถือมันสิมันก็เป็นมือว่างแล้วมันก็ไม่หนัก นั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา โดยสรุปแล้วปัญจุปาทานขันธ์เป็นทุกข์ คือขันธ์ที่ไปยึดถือ เอามาเป็นของตนมันเป็นทุกข์ อย่าไปยึดถืออะไรแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลย นี่เราก็เน้นในข้อที่ว่าดับทุกข์ โดยไม่ทำการยึดถือ